กราบสวัสดีสบายดีเนาะ FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ มาพบกันเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้ก็จะนำคลิปมา react ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมอีก คือเก่าเนาะจากช่อง Fan First Channel เนาะ เตรียมเปิด 7 สนามบินแห่งใหม่ นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะถือว่ายุคนี้เป็นยุคที่พัฒนารอบด้านเนาะบ่ว่าจะเป็น ทางบนฟ้าบนดินอิหยังก็ตามเนาะพี่น้องเนาะก็คือเราจะเห็นในการสร้างสาพัฒนาประเทศเนาะมีโครงการใหญ่ๆโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาเนาะพี่น้องเนาะก็ เพื่อรองรับความเจริญรองรับนักท่องเที่ยว นั่นเองเนาะเดี๋ยวบ่าวลาวจะพาไปเบิ่งไปชมเลยเพื่อบ่ให้เสียเวลาเนาะพี่น้องเว้าหลายมันยาว
เปิดรายชื่อ 7 จังหวัดคมนาคมเล็งสร้างสนามบินใหม่ สวัสดีครับแฟน First Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรามีข่าวดีจากกระทรวงคมนาคม เล็งเปิดสนามบิน 7 จังหวัดในประเทศไทย จะมีที่ไหนบ้าง ฟังได้จากข่าวนี้เลยครับ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เปิดรายชื่อ 7 จังหวัดคมนาคมเล็งสร้างสนามบินใหม่ เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม นายถาวรเสนเนียม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เปิดเผยถึงผลงาน 1 ปี ในฐานะผู้กำกับดูแลกรมท่าอากาศยาน หรือทย.ว่า ได้ผลักดันทุกโครงการตามแผน 10 ปี คือปี 2558 ถึง 2567 ภายใต้วงเงินลงทุนกว่า 36,634 ล้านบาท เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนและยุทธศาสตร์ชาติ
ตูลี่
ซึ่งในปี 2562 ถึง 2563 ทย.ได้ใช้งบประมาณกว่า 1.4 หมื่นล้านบาท เพื่อลงทุนพัฒนาท่าอากาศยานแห่งใหม่ และเพิ่มขีดความสามารถท่าอากาศยาน 29 แห่งที่อยู่ภายใต้การดูแล โดยในปี 2564 ทย.ยังได้รับจัดสรรงบประมาณ 5.8 พันล้านบาท เพื่อพัฒนาท่าอากาศยานภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง อาทิ ท่าอากาศยานกระบี่ ซึ่งใช้งบผูกพันระหว่างปี 2562 ถึง 2564 รวมประมาณ 6,000 ล้านบาท
โอ
ก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่
้
หลังที่ 3 และปรับปรุงอาคารหลังที่ 1 และ 2 รวมทั้งสร้างลานจอดเครื่องบิน เพื่อรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่ ปัจจุบันงานก่อสร้างคืบหน้าอย่างมาก คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2565 เพื่อเร่งกระจายความเจริญสู่ภูมิภาค ทย.มีแผนที่จะเดินหน้าก่อสร้างท่าอากาศยานพาณิชย์แห่งใหม่ใน 7 จังหวัดที่ยังไม่มีท่าอากาศยาน เพื่อเชื่อมต่อกับท่าอากาศยานหลักอย่างสุวรรณภูมิและดอนเมือง ประกอบไปด้วย พัทลุง สตูล บึงกาฬ มุกดาหาร พะเยา กาฬสินธุ์ และนครปฐม นายถาวรกล่าวถึงท่าอากาศยานนครปฐมว่า ปัจจุบันได้ศึกษาความเหมาะสมเรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม หรือ EIA หากผ่านความเห็นชอบจะเข้าสู่ขั้นตอนให้กระทรวงคมนาคมพิจารณาก่อนนำเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาเห็นชอบภายในปลายปีนี้ส่วนท่าอากาศยานมุกดาหารปัจจุบันทย.ได้ศึกษาความเป็นไปได้แล้วเสร็จโดยมีกำหนดพื้นที่ก่อสร้างท่าอากาศยานดังกล่าวที่ตำบลคำป่าหลายห่างจากอำเภอเมืองมุกดาหารประมาณ 15 กิโลเมตรคาดว่าจะใช้เงินลงทุนราว 4-5 พันล้านบาทซึ่งปัจจุบันทย.อยู่ระหว่างเตรียมนำเสนอกระทรวงคมนาคมสำหรับท่าอากาศยานแห่งใหม่ที่จังหวัดพัทลุงสตูลบึงกาฬอยู่ระหว่างศึกษาความเป็นไปได้ในการก่อสร้างขณะที่ท่าอากาศยานพะเยาและกาฬสินธุ์ทย.อยู่ระหว่างขอรับการสนับสนุนงบประมาณในปี 2564 เพื่อศึกษาความเหมาะสมของโครงการต่อไปขอขอบคุณข่าวสดสำหรับแหล่งข่าวนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีสำหรับ 7 จังหวัดนะครับที่จะมีการอนุมัติให้ก่อสร้างสนามบินแห่งใหม่ภายในประเทศจากกระทรวงคมนาคมใครที่มีบ้านอยู่ใน 7 จังหวัดเหล่านี้ก็เตรียมเฮกันได้เลยนะครับ
เนาะพี่น้องเนาะก็คือฮู้กันแล้วเนาะ7รายชื่อจังหวัดที่จะเปิดสนามบินแห่งใหม่นั่นเองเนาะก็คือรองรับความเจริญขยายความเจริญสู่ภูมิภาคนั่นเองเนาะรองรับ ความเจริญหรือว่ารองรับนักท่องเที่ยว ที่จะหลั่งไหลกันไปเที่ยวนั่นเองเนาะก็คือสำหรับคนไทยที่มีพื้นที่ใกล้เคียง แถวสนามบินเนาะก็คือแน่นอนว่า ที่ดินนี่แพงขึ้นแน่นอนเนาะเพราะว่าความเจริญ จะเข้ามาแล้วเนาะก็คือนั่นแหละ ที่ว่าเราเอามาให้เบิ่งเนาะบ่หลายก็เว้าบ่ออกพี่น้องก็คือ ก็จะมีเท่านี้แหละพี่น้อง <laughs> บ่รู้ว่าจะบอกอิหยังอีกแล้วเนาะก็คือถือว่ามีการพัฒนา อย่างรอบด้านเนาะ พี่น้องเนาะอยู่พัฒนาต่อไม่รอแล้วนะว่าซั่นเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี